A few moments later.
เย้เปิดเทอมใหม่แล้วเว้ยไปโรงเรียนกัน จะเจอเพื่อนใหม่ไหมเนี่ย สวัสดีนายชื่ออะไรอ่ะ
อ๋อสวัสดี ผมชื่อโกโก้อ่ะเองชื่ออะไรเหรอ
อ๋อเราชื่ออาร์มอ่ะ ย้ายมาจากไหนอ่ะ
อ๋อย้ายมาจากต่างถิ่นนะที่อื่นนะพอดี ที่อื่นเขาไม่ค่อย ตามยุคตามสมัยไม่ค่อยทันตอนเที่ยงเราก็หาอะไรกินกันนะ
ก็ได้เราเจอกันใหม่
เออเรา ก่อน เราไปเล่นกีฬากัน
อ้าวไอ้พวกวันนอกมาทำอะไรกันอยู่เนี่ย
นั่งอ่านหนังสือเนี่ยไม่มาทำอะไร
ทักทายเฉยแหละแล้วก็จะมีเรื่องอะไรมาบอกพวกเองด้วยอยากรู้ไหม
อยากรู้อะไรอะเรื่องอะไร
แค่จะบอกว่า มันไม่มึงพวกมึงอ่ะไม่ควรมาเรียนที่เนี่ยเข้าใจไหม
แล้วทำไมเรามาเรียนไม่ได้วะ
ใช่ มาเรียนไม่ได้เพราะว่าบ้านพวกมึงมันจนไงเข้าใจไหม
อะไรบ้านนี้เฉย คนอย่างเองไม่มีใครอยากอยู่ด้วยแล้วพูดกันแบบนี้เลยว่าฉันน่ะ
ใช่ไหม สงสัยอยากโดนจำไว้เลยนะ
ไปพักเที่ยงแล้วเราไปเล่นปิงปองกันใช่ป่ะ
ไปนี่กันครับ
อ่านกีฬา เล่นกันสักกี่ลูกดิ ไม่ค่อยมีคนเล่นแน่น่าจะเป็น
ไม้ก็มี
เออเองเพิ่งซื้อ
เราไปเล่นกันเถอะ
เล่นด้วยดิ
ฮะ
เล่นด้วยดิ
เล่นด้วยเหรอ
ได้ไหม
เออให้มันเล่นให้เล่นให้เล่น
ขอยืมไม้หน่อยผมไม่ได้มีไม้อ่ะ แต่ต้องต่อนะ
เล่นไรอ่ะ มีอะไรก็ไม่รู้
ดีๆหน่อย
ก็
ดีๆ
ขออีกลูกนึงขออีกลูกนึง
ตาย
เออขออีกลูกเดียว
ไม่มีต่อแล้วนะ เราเล่นกันสองคนดีกว่า
แล้วจะทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะทำไมอ่ะเออมึงเอาไงกู เอาไง ไอ้สัสกูเล่นแค่นี้
ใจเย็น
ทำไมอ่ะ
ใจเย็นใจเย็นก่อน
ไม่อยากเล่นด้วยอ่ะ
อย่าเพิ่ง เฮ้ยมันแค่เล่นคน
ไปเถอะ
โอ้คนอย่างเองเองเล่นอย่างเงี้ย เองขอดีๆก็ได้รอบหน้าไม่มีอะไรดีกว่า
เออกูไม่ได้อยากเล่นด้วยหรอก
ใครไปเล่นด้วยวะ
บ้านนี้ก็เหรอเล่นแล้วเจ็บตัวใครอยากเล่นไม่มีใครอยากเพื่อนนอกคนแบบนะ
แก่นของเรื่องคือคำว่าเพื่อนมันมีทั้งข้อดีข้อเสียการคบคนหรือเพื่อนควรดูให้ดีก่อนตัดสินใจคบเพื่อน